สวัสดี สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนทุกท่าน สำหรับวันนี้กระทรวงการต่างประเทศและกองทัพบก นำโดยนายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ และโดยพลโทอนุภาพสิริมณฑลรองเสนาธิการทหารบกได้นำคณะทูตจำนวน สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด ประเทศ ผู้ช่วยทูตทหารจำนวน สามสิบแปด คนจาก ยี่สิบสาม ประเทศ พร้อมด้วยสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศจำนวนรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมการสังเกตการพื้นที่พลเรือนอาทิสถานีบริการน้ำมัน โรงพยาบาล และศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งได้รับผลกระทบจากการโจมตีอย่างไม่เลือกเป้าหมาย และไม่คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมโดยฝ่ายกัมพูชา วัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่มีดังนี้ครับ ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลคณะทูตและสื่อมวลชนต่างประเทศ ที่มาเข้าร่วมการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เรามีความตั้งใจที่จะให้ข้อเท็จจริง จากการลงพื้นที่ดังกล่าว เป็นที่รับทราบแก่สาธารณชนอย่างกว้างขวางที่สุด โดยทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศ จะเป็นช่องทางสำคัญที่จะช่วยเผยแพร่ข้อเท็จจริงให้กับประชาคมโลกได้รับทราบ ประการที่สอง กระทรวงการต่างประเทศ ต้องนำคณะทูตสื่อมวลและสื่อมวลชนต่างประเทศมาสังเกตการณ์และประเมินผลจากการประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อให้คนเหล่านั้นได้เห็นกับตา ประการที่สาม การลงพื้นที่ในครั้งนี้ฝ่ายไทยต้องการเน้นประสิทธิภาพของการสื่อสาร ที่สะท้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เพื่อจะได้สื่อสารต่อชาวโลก ถึงความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชน โรงพยาบาล โรงเรียน และสาธารณะ ที่ที่สาธารณะต่างๆ ที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้น และพุ่งเป้าโจมตีไปยังเป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหาร ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หลักการสิทธิมนุษยชน และอนุสัญญา ว่าด้วยสิทธิเด็ก ทำให้มีประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก และต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ผลที่ได้รับ ใน ผลผลที่ได้รับภายหลังจากที่คณะทูตได้รับฟัง การบรรยายสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะ ได้ได้ไปสังเกตการณ์ในหลายสถานที่ที่รับได้รับผลกระทบจากการโจมตีดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง ร้านสะดวกซื้อที่ตั้งอยู่ภายในสถานีบริการน้ำมันที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้รับความเสียหายจากการโจมตีด้วยจรวดจากฝั่งฝั่งกัมพูชา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงแปดรายซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นแม่กับลูกสามคน ที่เข้าไปในร้านสะดวกซื้อและไม่ได้กลับออกมาอีก สถานที่ที่สองโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต บ้านซัมเมงที่ถูกโจมตีเสียหาย และสาม สถานที่ที่คณะได้ไปเยี่ยมคือศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งหนึ่งในอำเภอกันทรลักษณ์ที่ยังให้การดูแลประชาชนกว่า ห้าพัน คน การลงพื้นที่ในวันนี้ของไทยเป็นโอกาสอย่างดียิ่ง ที่ทำให้คณะทูตและสื่อมวลชนจำนวนมากที่เข้าร่วมได้เห็นถึงความโปร่งใส ของของผู้จัดและข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งทุกพื้นที่ที่เราไปฝ่ายไทยก็คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของคณะด้วยครับ การลงพื้นที่ของฝ่ายไทยเน้นความโปร่งใสหากเปรียบเทียบกับฝ่ายกัมพูชา โดยในการสังเกตการณ์ทุกพื้นที่สื่อมวลชนสามารถติดตามและถ่ายทอดสดได้ตลอดเวลาอีกทั้งคณะทูตยังมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง เห็นความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานและผลกระทบต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะผลกระทบด้านจิตใจที่ประชาชนต้องอพยพออกจากบ้านตนเอง นอกจากนี้คณะทูตและผู้ช่วยทูตทหารทุกท่านต่างแสดงความขอบคุณรัฐบาลไทยที่จัดการลงพื้นที่ด้วยความจริงใจและความโปร่งใสในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่าประเทศไทยดำเนินการทุกอย่างครับในกรอบกติกาเรายึดมั่นในหลักการและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด ตามที่ประชาคมโลกได้เห็นแล้วจากการลงพื้นที่ในวันนี้ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วความจริงจะชนะทุกอย่างครับขอบคุณครับ
ครับในส่วนของความมั่นคงนะครับในวันนี้ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมในสถานที่จริงในจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับซึ่งในสถานการณ์โดยทั่วไปที่ผ่านมาในห้วงเวลา ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมในวันนี้นะครับสถานการณ์โดยทั่วไปแล้วตามแนวชายแดนนั้นโดยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในความสงบนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ในที่ตั้งของตนเองนะครับ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของสถานภาพผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนนะครับณเวลา ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ วันนี้นะครับก็อยากจะขอชี้แจงในเรื่องของจำนวน ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บนะครับว่ายังเป็นยอดคงเดิมนะครับโดยมียอดเสียชีวิตที่สิบสี่คนบาดเจ็บสาหัสสิบสองคนบาดเจ็บปานกลางสิบสามคนบาดเจ็บเล็กน้อยสิบสามคนก็คือยอดยอดรวมก็คือห้าสิบสองคนนั่นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของยอดผู้อพยพในศูนย์พักพิงต่างๆในจำนวนห้าจังหวัดนะครับโดยปัจจุบันนี้มีจำนวนศูนย์ที่เปิดให้บริการนะครับจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบหกแห่งนะครับได้ปิดทำการลดลงไปหนึ่งแห่งนะครับที่ผ่านมา สามารถรองรับผู้อพยพได้จำนวนทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน แปดร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ โดยปัจจุบันนั้นก็มีจำนวนผู้อพยพทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับลดลง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนโดยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ในแต่ละจังหวัดนะครับก็คงได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถที่จะกลับไปบ้านของตนเองได้นะครับโดยก็ปล่อยให้ทางพลเรือนต่างๆชาวบ้านนะครับประชาชนได้กลับไปที่บ้านของตนเองเรียบร้อยแล้วจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนครับก็ถือว่าสถานการณ์โดยภาพรวมก็อยู่ในความปลอดภัยครับ ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะครับคนไทยด้วยกันเองนะครับ ก็ได้มีการจัด มีบุคลากรทางการแพทย์ในบริเวณศูนย์พักพิงต่างๆนะครับมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุรุษพยาบาลมีพยาบาลทั้งหลายนะครับได้ให้ช่วยเหลือดูแลอย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงมูลนิธิต่างๆในพื้นที่นะครับจัดกิจกรรมสันทนาการต่างๆเช่นการสานรูปสัตว์นะครับอย่างที่ผมมีอยู่ด้านหน้าของผมตัวนี้นะครับก็มีการสานรูปสัตว์ที่ทางน้องๆเด็กๆนะครับได้ร่วมทำทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อคลายเครียดแล้วก็ผ่อนคลายรวมถึงก็มีการจัดทำการวาดรูปนะครับซึ่งในวันนี้ทางน้องๆก็ได้มอบภาพวาดที่น่ารักน่ารักต่างๆเหล่านี้นะครับให้กับคณะทูตานุทูตและก็ทูตทหารที่มาเยี่ยมชมศูนย์พักพิงด้วยนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ผ่อนคลายคลายเครียดให้กับทางพี่น้องประชาชนในศูนย์พักพิงด้วยนะครับ ในส่วนของประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางคณะทูตานุทูตและก็คณะทูตทหารที่มาเยี่ยมชมสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์นะครับในวันนี้ก็อย่างที่ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศได้กล่าวไปแล้วนะครับว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศก็มีทั้งทูตานุทูตคณะทูตทหารแล้วก็ทางสื่อมวลชนนะครับกว่าหนึ่งร้อยนายเข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ได้ไปเยี่ยมชมที่สถานที่สถานีบริการน้ำมันนะครับปั๊มปตทที่บ้านผือจังหวัดศรีสะเกษนะครับรวมทั้งในเรื่องของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชำเมงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยกันนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการที่นำเสนอให้คณะทูตานุทูตต่างๆนั้นได้เห็น ด้วยประสบการณ์จริงด้วยตนเองจริงในสถานที่จริงนะครับถึงผลกระทบที่ได้ ก่อก่อก่อให้เกิดจากการที่ทางฝ่ายกัมพูชาโจมตีอย่างไม่มีทิศทางอย่างไร้เป้าหมายนะครับไปยังบ้านเรือนพี่น้องประชาชนไปยังสถานีบริการน้ำมันรวมถึงโรงพยาบาลด้วยนะครับหลายแห่งที่ได้รับผลกระทบอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรงรวมไปถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับทั้งนี้เนี่ย ทางคณะทูตานุทูตและทูตทหารต่างๆก็ได้รับทราบว่าประเทศไทยของเรานั้นได้ปฏิบัติการที่ผ่านมานั้นในลักษณะของการปกป้องตนเองหรือ self defense นะครับเพื่อรักษาอธิปไตยของตนเองนะครับเราไม่มีบทบาทหรือไม่มีความต้องการที่จะไปรุกรานประเทศใดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ได้มาจากการเยี่ยมชมของคณะทูตานุทูตและก็คณะทูตทหารต่างๆในพื้นที่ที่ผ่านมาด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับในส่วนของความมั่นคงที่อยากจะแจ้งให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือในเรื่องของการประชุม จี บี ซี ระหว่างไทยกัมพูชาที่มีกำหนดเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าสถานที่ที่จัดการประชุมจะไปจัดที่ประเทศมาเลเซียนะครับโดยทั้งสองฝ่ายไทยและกัมพูชาก็ได้ตกลงใจกันแล้วว่าจะไปจัดในช่วงเวลานั้นโดยในห่วงเวลาที่ผมได้เรียนไปแล้วคือ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคม ห่วงเวลา สี่ถึงหก เนี่ยจะเป็นการจัดการประชุมของฝ่ายเลขานุการของทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อหารือในประเด็นต่างๆที่จะหยิบยกมาพูดคุยในเวทีของ จี บี ซี หรือ General Border Committee นะครับจากนั้นเนี่ยในวันที่ เจ็ด สิงหาคมก็จะเป็นการประชุมหลักโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศทั้งนี้ในส่วนของฝ่ายไทยก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่จะเป็นผู้แทนของกระทรวงกลาโหมในการเป็นประธานร่วมในการเจรจา จี บี ซี ในครั้งนี้ครับก็เดี๋ยวเราคงต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าการประชุม จี บี ซี นี้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Um, now I'll brief um, in English. Good evening. Today, the Ministry of Foreign Affairs, the Royal Thai Army, and agencies involved, led by His, His Excellency Mister Rat Chalichan, Vice Minister for Foreign Affairs, and Lieutenant General Anupap Sirimonton, Deputy Chief of Staff of the Royal Thai Army, together with diplomatic representatives from eleven countries and thirty-eight defense attachés.
And a delegation from foreign and Thai media totaling one hundred fifty persons joined a site visit to civilian areas, including a petrol station, convenience store, a sub-district health promotion hospital, and a temporary shelter center, which were affected by Cambodia's indiscriminate armed attacks in blatant disregard of the principles of international law. The objectives of the field visits are as follows. The Ministry of Foreign Affairs facilitated the participation of the diplomatic corps and foreign media in this site visit with a firm intention to ensure that the facts and the truth are disseminated to the international community. This is where both Thai and international media will play an important role. Secondly, the Ministry of Foreign Affairs intended to provide an opportunity for the diplomatic corps and international media to observe and assess the impact of the clashes along the Thai-Cambodian border firsthand. Thirdly, through the site visit, we intended to re- reflect the actual events and the actual truth to reveal the magnitude and long-term physio-social impact of the destruction caused by civilian homes, hospitals, schools, and public facilities. Acts initiated by the Cambodian side, which deliberately targeted non-military sites. Again, these actions constitute violations of international human, humanitarian law, human rights principle, and the Convention on the Rights of the Child. As a result, many innocent civ- civilians have been killed or injured, and over one hundred fifty thousand people were forced to evacuate to shelters. The result of the site visit, after a, a briefing um, uh, by, by the Thai side um, of the attack by Cambodian beginning of twenty-fourth of July twenty twenty-five, the delegation were on site to observe a number of affected locations. First, a convenience store located within a petrol station in Sisaket province, which came under rocket attack by Cambodian forces, resulting in eight fatalities. Among them were a family of three, a mother and her children, who went into the store and never came back out. Second, the Ban Sam Mueang Sub-District Health Promotion Hospital, also in Sisaket, which was structurally damaged by the attack, and a temporary shelter center which have been providing care for over five thousand people. Today's site visit was an important opportunity for a large number of diplomatic representatives, defense attaché, and media present to witness the transparency and the facts of the situation. Still, at Every location visited, safety was our top priority. When compared with Cambodia's um, arranged visit, at every place visit, media were able to follow and take footage or reporting. Diplomats and defense representatives were also able to meet and interact with families who are directly affected and witness damage to the public infrastructure and facilities, and impact on innocent civilians, including the pers- personnel impacts for those who had to leave their homes. Moreover, the diplomatic representatives and defense attaché thank the Thai government for organizing the visit, which demonstrates the sincerity and good faith that we have always shown. Lastly, I wish to reiterate that Thailand carries out all our actions in accordance with the rules always. We are committed to the principles and international law, as the world can see, just like the visit today. I am confident that truth ultimately wins. Thank you.
So I'd like to give a quick translation to my uh, address on the security aspect of the ad hoc center as well. As a result of the visit of the diplomatic delegations, as well as military attaché corps, as well as the members of the press uh, to the site in Ubon Ratchathani and Sisaket provinces today. Uh, firstly, I'd like to mention the update of the situation concerning uh, the clashes between Thailand and Cambodia in recent day. In the past day also, from the thirty-first of July to the first of August here, the overall situation along the Thai-Cambodian border has remained calm, uh, as of course the overall environment uh, remains stable. Uh, no positive deployments of any troops are found in the area. Secondly, I mentioned about the casualty status as of oh nine hundred today of the civilians. The numbers of the casualty affected uh, remain the same as yesterday. That is to say, deaths is counted as fourteen, seriously injured twelve, moderately injured thirteen, slightly injured thirteen, and the total number of affected people are fifty-two. In terms of the current number of evacuees to shelters or temporary shelters across five provinces, uh, there are currently six hundred seventy-six temporary shelters available. One was closed down yesterday as a result of um, not being used. The shelter capacity that can accommodate the number of people uh, still counts for three hundred ninety-five thousand eight hundred fifty-eight people.
The current number of evacuees remain in those shelters are one hundred sixty-seven thousand one hundred twenty-one people, a decrease of twenty-one thousand two hundred seventy-seven people after provincial authorities determined that it was safe for some of them to return home. In terms of healthcare and well-being of the evacuees um, living or staying in the shelters at the moment, uh, we have provided medical personnel uh, to continuously assign or to take care of the sick and injured in the shelters. And there has also been support from all sectors concerned, uh, be they government, private organizations, or even local, local foundations. Various recreational activities have been organized, uh, including uh, this weaving of animal figures such as this one here. I was given this one by one of the children who actually wove uh, this beautiful bird, uh, which represents peace uh, for the occasion as well. So they actually made all these animal figures, fish, birds, and all the cardboard cutouts uh, as part of their recreational activities to reduce their stress. Now, um, Mister Nikorndej mentioned already about the visit sites that we have taken all the diplomatic corps members as well as military attaché corps members uh, and members of the press too. And obviously, they have been shown firsthand the effect of those devastations uh, caused to the civilian properties and facilities, including hospitals and other healthcare facilities as well. I'd just like to re-emphasize on the point that these sites are over twenty kilometers from the conflict zone and are not military targets. So it's quite kind of questionable why the attacks were made on those sites. And thus, these acts constitute a serious violation of Geneva Conventions and other relevant rights, including human rights and human dignity as well. The visit was also made clear to everyone that in all of these incidents, Thailand acted in self-defense and for the purpose of protection their own civilians. Additionally, the group visited the evacuation center at Kantharalak Technical College to observe the living conditions of the affected victims and civilians. Uh, they saw firsthand the care provided by both public and private sectors, as well as, of course, I mentioned already, the recreational activities organized for uh, or to reduce stress caused by the conflict. Now, lastly, I'd like to um, conclude my address by Informing the general public and members of the media that the upcoming G B C meeting, uh, which will be a special session, has been confirmed to be conducted in Malaysia between the fourth to the seventh of August two thousand twenty-five. Uh, both sides have agreed that they will have the meeting in Malaysia. Now, in terms of what constitutes the meeting, the dates of four to six of August will have the secretariat level meeting of both sides, while the seventh of August will have the ministerial level meeting between the defense ministers of both countries. And for Thailand, the representative will, of course, be General Natthapon Nakpanit, the uh, Deputy Minister of, of Defense, acting Defense Minister. That's all I have to say. Thank you very much.
ผมจะขอเปิดให้กับสื่อมวลชนหากมีคำถามอะไรนะครับ ขอรบกวนระบุ สำนักข่าวด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
แค่ขอบคุณอย่างเดียวเหรอคะเขา ก็ถามค่ะทูตต่างชาติแค่ขอบคุณที่พาเข้ามาอย่างเดียวเหรอคะเขาได้แสดงท่าทีอะไรมากไหมคะว่าจะ support เรามีประเทศไหนที่ support อย่างชัดเจนบ้างคะขอบคุณค่ะ
ครับ ผมผมขอเรียนอย่างนี้ฮะว่า เขาเขาไม่ได้แค่ขอบคุณนะครับเขาเขาได้เห็นกับตานะครับถึงความ โหดร้ายที่เกิดขึ้นกับ ประชาชนนะครับที่ไม่ใช่ทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถึงครอบครัวถึงเด็กการมาครั้งนี้มันสำคัญมากแค่ เพราะไม่เพียงแต่ได้เห็นสถานที่ที่พังทลายผมยกตัวอย่าง ร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับแต่เขาได้ ได้เห็นได้คุยกับญาติ ผู้เสียชีวิตนะครับได้เห็นได้คุยกับประชาชนที่จะต้องอพยพออกไปจากถิ่นที่อยู่ของตัวเองถามว่าเขารู้สึกยังไงผมผมก็บอกได้ครับว่าโดยขอไม่ระบุประเทศนะครับว่าเขาเห็นใจเรานะครับว่า มันไม่มีเหตุผลอะไรที่คนเหล่านี้จะต้องมาเป็น เหยื่อของการ มีปัญหาระหว่างกันนะครับเขาไม่เห็นประเด็นว่าทำไมไทยจะเป็นผู้เริ่มเป็นไปไม่ได้นะครับเขา มีความเห็นอกเห็นใจนะครับแล้วก็มีความแสดงท่าทีในการสนับสนุนสิ่งที่ไทยทำชื่นชมในสิ่งที่ไทยดูแลคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ถูกได้รับผลกระทบ และผู้ที่ต้องย้ายบ้านไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะครับเราทำอย่างเป็นระบบทำอย่างโปร่งใสทำอย่างคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ก็นั่นคือคือคือสิ่งที่ผมจะให้ข้อมูลได้ในชั้นนี้นะครับ
ครับในส่วนของผมขอขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับว่าในส่วนของฝ่ายทหารก็มีทางผู้แทนของฝ่ายทหารต่างประเทศมาถามผมอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาไม่เข้าใจว่าเป้าหมายของการโจมตีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าที่เป็นเป้าพลเรือนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สถานีบริการปตท.ที่เราพาเขาไปดูเนี่ยเขาบอกว่าทำไมถึงต้องมาโจมตีตรงนี้เพราะว่าถ้าดูตามแผนที่แล้วไม่มีเป้าหมายทางทหารในแผนที่เลยในบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเลยนะครับฉะนั้นเขาเลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการโจมตีตรงนั้นจุดนั้นเป็นเพราะว่าเขาไม่มีหลักการในการเล็งหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะโจมตีเข้ามายังบริเวณทางที่อยู่ของพลเรือนต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งผมอันนี้ผมก็คงให้คำตอบไม่ได้นะครับแต่ มันก็บ่งชัดนะครับจากการที่ไปเยี่ยมชมในพื้นที่ให้ให้เขาเห็นเลยว่าในบริเวณใกล้เคียงไม่มีพื้นที่หรือสถานที่ใดที่เป็นเป้าหมายทางทหารเลยนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะอยากจะฝากทางสื่อมวลชนไว้เหมือนกันครับ
ท่านขออนุญาตครับจากกันตพลจากท็อปนิวครับ
จากไหนนะครับ
กันตพลจากท็อปนิวครับ
ครับเชิญครับ
ครับ ท่านทูตที่เดินทางมาวันนี้ครับก็แสดงว่า ทิศทางเป็นไปในทางที่ดีสักส่วนใหญ่ใช่ไหมครับจากที่ท่านให้ข้อมูลเมื่อกี้
เป็นไปในทางที่ดีทั้งหมดครับคือเอ่อเรา เราอย่างที่ผมผมเรียนนะครับมีคณะทูตมาจากสิบเอ็ดประเทศนะครับ ซึ่งซึ่ง ผมผมในในฐานะกระทรวงการต่างประเทศและได้คุยกับท่านเหล่านั้นนะครับ ท่านก็ท่านก็ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วตามคำถามแรกนะท่านเห็นอกเห็นใจมากว่า เราเป็นเหยื่อ เรา ดูจากเหตุผลทุกประการมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะเริ่มก่อน แล้วก็อย่างที่ทางฝ่ายทหารได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับมันชัดเจนมากว่า มันล้ำเข้ามาในเขตไทย เกือบสามสิบกิโลเมตรนะครับ ในการที่เขาเหมือนไม่เล็งหรือตั้งใจเล็งมาที่ประชาชน ที่ไม่ใช่ทหารเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารดังนั้นวันนี้คือเราพูดมาโดยตลอดนะครับว่าไทยทำบนหลักการสิ่งที่กัมพูชาทำไม่ไม่ไม่อยู่บนหลักการไม่อยู่บนการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศสิทธิมนุษยชนวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ คณะทูตทั้งหลายนะครับและคณะทูตที่เป็น military attaché คือคือผู้ช่วยทูตทหาร ได้เห็นความจริงได้เห็นเหตุ เห็น โลเคชั่นเห็น พื้นที่จริงๆได้เจอกับญาติผู้เสียชีวิตได้เจอกับคนไทยที่จะต้องย้ายออกย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในศูนย์พักพิง มันก็ มันก็เป็นการตอกย้ำ ว่าสิ่งที่เราพูดมาโดยตลอดเราเราเราพูดตรงๆเราพูดจริงๆนะครับและสิ่งที่เราเรียกร้องผมจึงถึงคิดว่าสิ่งที่เราเรียกร้องการสนับสนุนจากเขาก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีครับ
หลังจากที่ทางท่านทูตแล้วก็ผู้ช่วยทางทหารเนี่ยครับมาได้รับข้อมูลจากทางฝั่งบ้านเราขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็เมื่อใดครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ตามที่ทางฝ่ายทหารทางท่านโฆษกได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับกำหนดการต่อไปที่สองฝ่ายจะมีร่วมกันก็คือการประชุม จี บี ซี นะครับ General Boundary Commission นะครับที่จะเกิดขึ้นที่มาเลเซียนะครับตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะครับ ก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็คาดหวังว่า ก็จะมีการ พูดคุยไปในทิศทางที่มันเป็นบวกยิ่งขึ้นและมันจะลดผลกระทบที่ เกิดอยู่ณปัจจุบันกับประชาชนของเรา
มันมีสิทธิ์ที่จะขยายวันประชุมเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไหมครับท่าน
ผมไม่มีฮะผมในในคือในชั้นนี้เนี่ยนะครับธรรมดาแล้วการประชุมเนี่ยใช้เวลาวันเดียวนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ ได้เรียนไปแล้วมันจะมีการประชุมของฝ่ายเลขานุการล่วงหน้าก่อนถึงสามวันสี่ถึงหกนะครับแล้วก็มาการประชุมโดย ท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ของเป็นเป็นหัวหน้าคณะฝ่ายไทย ก็อีกหนึ่งวันเต็มนะครับดังนั้นผมคิดว่าก็จะเป็นไปตามนี้คือสี่ถึงเจ็ดครับ เอานะครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตท่านท่านมีอะไร
ครับก็ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับในส่วนของ การแถลงข่าวแล้วก็เป็นประจำที่เราอยากฝากทิ้งท้ายไว้นะครับว่าขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและข้อเท็จจริงต่างๆนะครับผ่านทาง Facebook Page ของเราครับศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับทาง Facebook นะครับก็สามารถติดตามได้แล้วเราจะพยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทันเวลาทุกๆวันทุกๆนาทีนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านั้นครับก็ขอเชิญชวนทุกคนร่วมเป็นทีมไทยแลนด์ร่วมสนับสนุนกันนะครับในเรื่องของ การปกป้องอธิปไตยของเราในเรื่องของความเป็นชาติไทยของเราครับขอบคุณครับ